อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะ ก็มาพบกันในช่วงเช้าเลยนะครับของวันที่ 17 พฤศจิกายน 63 เนาะตรงกับวันอังคารนะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะก็เริ่มเข้าสู่งวดใหม่แล้วนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะฮะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วเนาะต้นๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีของโฉมงามตาเป็นชุดเต็มเนาะย้ำว่าเป็นชุดเต็มเท่านั้นนะครับดับสิบบนDek Phoo Thai นะครับหนุ่มขอนแก่นสิบบน@K13 นะครับแล้วก็จะมีของหลักร้อยบนแอดกี้เนาะ และก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกท่านเนาะดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลของนกตาทิพย์นะครับในงวดก่อนหน้านี้ก็ถือว่าไม่ผ่านเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1 ธันวาคม 63 นะครับก็จะเป็นเลขเด่นบน3เนาะ แล้วก็จะมีชุด2ตัวบนทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับก็จะมี31 33 35 แล้วก็37นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของนกตาทิพย์ก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากนกตาทิพย์ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวังนะครับในงวดก่อนหน้านี้ก็ถือว่าไม่ผ่านเนาะในงวดนี้ก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1 ธันวาคม 63 นะครับก็จะเป็นเลขเด่นบนล่าง6 กับ 3 เนาะแต่ที่เด่นที่สุดก็จะเป็น3ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ให้มาที่ชุด2ตัวบนล่างทั้งหมด8ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี 63 64 65 67 31 34 35 แล้วก็ 37 นั่นเองนะครับและชุด3ตัวให้มาที่634ชุดเดียวเนาะอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะครับใครที่ติดตามของเลขเจาะใจลุงหวังก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเจาะใจลุงหวังด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของเลขม้าวิ่งนะครับในงวดก่อนหน้านี้ก็ให้ไปเข้าชุดบนเนาะหรือว่าเลขวิ่งบนนั่นเองนะครับ1นะแต่ก็ให้มาที่ชุดล่างก็ไปเข้าบนซะงั้นนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63นะครับก็จะเป็นเลขวิ่งบน4เนาะมาแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ให้มาที่40และ49ที่เป็นชุด2ตัวบนในงวดนี้นะครับแล้วก็ให้มาที่349เป็นชุด3ตัวในงวดนี้เช่นกันเลยนะครับและวิ่งล่างก็จะเป็น5เนาะมาแน่นอนนะครับแล้วก็ให้มาที่50และ53ที่เป็นชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะครับอย่าลืมกันบนล่างด้วยนะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมาวิ่งด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของหลักร้อยบนเนาะหลักร้อยบน แอดไกรทองนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าจริงนะครับให้เข้าหลักร้อยบน6นั่นเองเนาะสลากออก661นะครับในงวดหน้าเราก็ ให้มาแล้วเนาะก็จะเป็นเลขหลักร้อย9 0และก็1นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ติดตามของหลักร้อยบนแอดไกรทองก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดไกรทองด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของหลักสิบบนอาแปะนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าหลักสิบบน6นั่นเองเนาะสลากออก661นั่นเองนะครับในงวดนี้ก็ให้มาที่หลักสิบบนจะมี8มี9มี2และมี7นั่นเองนะครับใครที่ขอเข้ามาแล้วอย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลักสิบบนอาแปะด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของอาจารย์ท่านนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าจริงเนาะให้เข้าเลขชุด2ตัวล่าง64นั่นเองนะครับเข้าเป็นตัวกลับเนาะในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับผมเรามารับชมพร้อมกันเลย ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63นะครับก็จะเป็นทั้งหมด3ชุดด้วยกันเนาะที่เป็นเลขชุด2ตัวบนล่างนะครับก็จะมี67 59และ77นั่นเองนะครับอย่าลืมซื้อบนล่างแล้วก็ไปกลับด้วยเนาะกันพลาดนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ท่านนี้เจ้าของสูตรด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของชุดล่างเนาะชุดล่างแอดเปียกโขไทยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็พลาดนั่นเองเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เลยนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63นะครับก็จะเป็นเลขวิ่งล่าง9ตัวเดียวนะ แล้วก็ให้มาที่ชุด2ตัวล่างทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับก็จะมี79 09 19และ29นะครับผมก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะเข้าหรือเปล่าในงวดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เปียกโขไทยด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของชุดจับคู่2ตัวล่าง @19 นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้ไปเข้าชุดบนเนาะแต่ว่าให้มาที่ชุดล่างไปออกบนนั่นเอง61นั่นเองนะครับในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนกันเนาะก็จะเป็นเลขหลัก10ล่าง4และหลักหน่วยล่างให้มาที่6กับ7นะครับจับคู่ได้4 6 4 7แล้วก็6 7นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ติดตามของชุดจับคู่2ตัวล่าง @19 ก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก @19 ด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของปักหลัก10ล่างเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าอย่างที่แอดได้เคยบอกไปนะครับให้เข้าหลัก10ล่าง4เนาะสลากออกล่าง46นั่นเองนะครับในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีปักหลัก10ล่าง0 6แล้วก็8เนาะสมาชิกก็ไปหาหลักหน่วยล่างที่แม่นๆนะครับมาลองใส่กับปักหลัก10ล่างได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากปักหลัก10ล่างด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของหลัก10หน่วยบนอินทรีพระเนจรนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าอีกแล้วเนาะให้เข้าหลัก10บน6นั่นเองนะครับสลักออก6 6 1เนาะในงวดหน้าก็มาลงให้แล้วนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีหลัก10หน่วยบน5 9 4และก็3นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของอินทรีพระเนจรก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอินทรีพระเนจรด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของหนุ่มขอนแก่นนะครับเป็นชุดเต็มเนาะเน้นว่าที่ผ่านมานี้ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็ให้เข้า46 2ตัวล่างตรงๆเนาะและก็ให้เข้า16เป็นตัวกลับของ2ตัวบนนั่นเองนะครับในงวดหน้าก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็จะเป็นเลขเด่นบนล่างเนาะจะมี1มี4มี6แล้วก็มี8นะครับสมาชิกก็ไปหาอีกหลักหนึ่งเนาะมาจับใส่กับ เลขเด่นบนล่างหนุ่มขอนแก่นได้เลยนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดที่ไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะก็จะมี86 82และ89นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของหนุ่มขอนแก่นก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของหลักร้อยบนแอดกี้เนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเหมือนกันเลยนะครับให้เข้าหลักร้อยบน6นั่นเองเนาะสลักออกบน661นะครับ ก็ในงวดนี้เราก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีหลักร้อยบน8 0 3และ2เนาะสมาชิกก็อย่าลืมมาแคปมาเซฟหน้าจอไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลักร้อยบนแอดกี้ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของ10หน่วยบนเนาะ10หน่วยบนอาจารย์ต่อกิษณะนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็ให้เข้าจริงเนาะให้เข้าหลักหน่วยบน1นั่นเองนะครับสลักออก661นะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีหลัก10หน่วยบน6 7 แล้วก็8นะครับ ใครที่ติดตามของหลัก10หน่วยบนอาจารย์ต่อกิษณะก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก10บนอาจารย์ต่อกิษณะด้วยนะครับเป็นสูตรหลัก10หน่วยบนเนาะ และก็ต่อมาจะเป็นของแต้ม10หน่วยบน @K13 นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าแต้ม10หน่วยบน7นั่นเองเนาะสลักออก6 6 1 6 กับ 1 ก็เป็น 7 นั่นเองนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นแต้ม10หน่วยบน8 0 3 แล้วก็6เนาะ ก็เป็นของแต้ม10หน่วยบน @K13 นะครับ และก็นอกจากนี้ก็จะมีหลัก10หน่วยบนด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าหลัก10หน่วยบน6นั่นเองเนาะสลากออก6 6 1นะครับผมในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็จะเป็นหลัก10บนจะมี3มี6มี9แล้วก็มี2เนาะสมาชิกก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก10หลัก10บน @K13 ด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับลดต้นทุนดับ10บนDek Phoo Thai นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านเนาะให้มาที่ดับหลัก10บนจะเป็น8นะครับสลากออก661เนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมี เลขดับ10บน2ตัวเดียวเนาะสมาชิกก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนในงวดหน้าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเนาะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนดับ10บนDek Phoo Thai ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นใต้เนาะเลขเด่นใต้หรือว่าเลขเด่นล่างแอดมุกนั่นเองนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นล่าง4เนาะสลากออกล่าง46นั่นเองนะครับในงวดนี้ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีเลขเด่นล่าง0 2แล้วก็8นั่นเองเนาะมาได้ทุกๆหลักเลยไม่ปักหลักนะครับ ก็เป็นของเด่นล่างแอดมุกเนาะ และก็นอกจากนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยล่างแอดมุกด้วยเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าหลักหน่วยล่างแอดมุก6นั่นเองนะครับสลากออก46นะครับในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยล่างจะมี3มี5แล้วก็มี7เนาะใครที่ติดตามของหลักหน่วยล่างแอดมุกก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลักหน่วยล่างแอดมุกด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของโฉมงามตาเนาะเป็นชุดเต็มนั่นเองนะครับในงวดที่ผ่านมาแอดมุกก็ตัดเล่นชุด2ตัวเนาะให้เข้านะครับให้เข้า64ตัวกลับของ2ตัวล่างนั่นเองเนาะในงวดนี้โฉมงามตาก็มาลงให้แล้วนะครับก็เป็นชุดที่ตัดเล่นจากชุด2ตัว จากหนังสือเล่ม1เนาะนะครับก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้เป็นชุดเต็มกันก่อนเนาะส่วนชุดตัดแอดก็จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับผมใครที่รออยู่เนาะ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63นะครับก็จะมีเด่นล่าง0 1 4 แล้วก็8เนาะส่วนชุด2ตัวก็ให้มาตามนี้เลยนะครับสมาชิกอย่าลืมเนาะย้ำว่าอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากโฉมงามตาชุดเต็มด้วยเนาะชุดตัดก็รอไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นล่างเขยเหนือเนาะเป็นชุดที่มี2หลักหรือว่า2ตัวเลขนั่นเองนะครับในงวดก่อนหน้านี้ก็ถือว่าให้เข้า4เนาะเข้า4หลัก10ของ2ตัวล่างนั่นเองนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีเด่นล่าง7แล้วก็9เนาะ2หลักด้วยกันนะครับใครที่ขอเข้ามาก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างเขยเหนือด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ